สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบเจอกับคุณครูหนึ่งฤทัยจันกองในคลิปที่สัปดาห์ที่เจ็ดนะคะ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะคะ ในเรื่องของการเลียนแบบธรรมชาติ หรือการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาตินั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วในหัวข้อตรงนี้จะแยกย่อยออกไปอีกห้าประเภทด้วยกันนะคะ แต่วันนี้คุณครูขอเอาประเภทแรกก่อนนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรกัน เรามาดูจุดประสงค์กันก่อนนะคะ ที่เราจะเรียนรู้ ข้อที่หนึ่ง อธิบายประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาตินะคะ ส่วนข้อที่สอง นักเรียนสามารถแสดงการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ชื่นชมการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติค่ะ ทั้งสามข้อนี้คุณครูคิดว่านักเรียนต้องทำได้ทั้งหมดนะคะ เรามาดูการเลียนแบบในประเภทแรกนะคะ การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากการลอกเลียนแบบที่เรียกว่าต้นไผ่ลู่ลม ชื่อน่ารักเชียว คราวนี้เรามาดูว่าการที่เราเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งโดนลมพัดนะคะ แล้วเราต้องเลียนแบบ เราจะต้องทำยังไง เรามาดูค่ะ ยกแขนทั้งสองขึ้นเลยค่ะ ทำตามเลยค่ะ แล้วก็ให้มือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้น เอนตัวไปข้างหน้า ข้างหลังสลับกัน ลองทำดูนะคะ เอนไป หรืออาจจะไปด้านซ้ายด้านขวาได้เลยค่ะ ยกไปแล้วก็เอนเลยนะคะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นการเรียกว่าลอกเลียนแบบต้นไม้ที่โดนลมพัดนะคะ นี่คือเป็นแสดงกิริยาท่าทางของการเลียนแบบสิ่งที่เราเห็นจากสายตาว่าต้นไม้มันเอน เราจะใช้ร่างกายยังไงให้มันเอนไปตามลู่ลม เราก็แค่ขยับกายตามกับต้นไม้ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เราไปดูประเภทต่อไปค่ะ ประเภทต่อไปก็คือเป็นการเคลื่อนไหวดอกไม้บาน ก็คล้ายๆกับต้นไม้ที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่โดนลู่ลมนะคะ เราก็ชูมือขึ้นทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ให้มันประกบกันระดับอก แล้วค่อยๆแยกมือออกจากกัน ทำตามคุณครูนะคะ พร้อมกับยกนิ้วหรือยกมือขึ้นเหนือศีรษะเลย คุณครูขอยกแค่นี้นะคะ เพราะว่ายกสูงไม่ได้เดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็นนะคะ ต่อไป เราก็ยืดตัวแล้วเขย่งเท้าด้วยนะคะ แสดงถึงต้นไม้ที่มันกำลังสวยงามนะคะ ถ้าต้นไม้หรือดอกไม้นะคะ โดนลมเราก็แค่ขยับไป ซ้ายขวาได้เลยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะสะบัดตามแรงลมของความแรงนะคะ นี่คือการลอกเลียนแบบเท่านั้นนะคะต่อไปค่ะ ประเภทต่อไปคือการเคลื่อนไหวของคลื่นน้ำทะเลนะคะ เรามาทำเลยอ่ายกแขนข้างใดข้างหนึ่งขึ้นระดับอก แล้วเราก็คว่ำมือลง หลังจากนั้นเราก็ขยับมือขึ้นลงไปมา เหมือนลักษณะเราเห็นคลื่น หรือการเคลื่อนตัวของลูกคลื่นที่เราเห็นนะคะอ่ามันจะเคลื่อนตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าลองเปลี่ยนอีกข้างสิคะ ได้เลย ลองสลับข้างดูซิ โอเค เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ประเภทต่อไปก็คือเป็นการเลียนแบบการเคลื่อนไหวของการที่เรียกว่าฝนตก อ่า ฝนเทลงมานั่นเอง คราวนี้เราดูซิ เราจะต้องทำยังไง ฝนมันตกมาจากไหน ฝนตกจากฟากฟ้า ชูแขนขึ้นไปเลยทั้งสองข้าง เอาให้ตึงเลย หลังจากนั้น เราก็ขยับนิ้วมือทั้งสองข้างไปมา เหมือนทั้งค่อยๆเลื่อนมือลงมาแนบลำตัว ก็คือลักษณะอย่างนี้ ลงมาขึ้นไปแล้วก็ลงมา หรืออาจจะทำอีกแบบหนึ่งคือขึ้นไปแล้วก็ส่ายมือ ถ้าเรายืนเราก็อาจจะโยกตัวได้นะคะ โยกได้อ่าอันนี้คือให้เห็นลักษณะของการใช้มือนะคะ แต่นักเรียนลองยืนดูลองทำดูค่ะ ฝนเทลงมา หรืออาจจะตั้งมือลักษณะแบบตรงๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วชูขึ้น แล้วก็ลากอย่างนี้ลงมาได้หมดเลยค่ะ อันนี้คือการลอกเลียนแบบเท่านั้นนะคะ แต่เป็นพื้นฐานเท่านั้นในเรื่องของการที่เราจะใช้ในเรื่องของการปฏิบัติในต่อไป ในเป็นบทเพลงต่างๆที่กับเข้ากับบทเพลงต่างๆนะคะอันนี้วันนี้คุณครูคิดว่าการที่คุณครูเอาในสิ่งต่างๆในเรื่องของการเคลื่อนไหวจากธรรมชาติตรงนี้ นั่นแค่เบื้องต้นเท่านั้นยังมีอีกหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณครูคิดว่าคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวเลียนแบบธรรมชาตินะคะ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ และก็ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองช่วยในเรื่องของการดูแลแบบฝึกหัดของนักเรียนด้วยนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ ไม่ยากเลยก็ให้นักเรียนดูจากข้อความด้านบน แล้วทำให้ตรงกันหรือเลือกข้อความข้างบนลงมาให้ตรงกับภาพนะคะ หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ นะคะ วันนี้คุณครูคิดว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งคงมีความเข้าใจในเรื่องของการลอกเลียนแบบสิ่งที่เกิดจากจากอะไรคะ ธรรมชาตินั่นเองนะคะ หวังว่าวันนี้นักเรียนคงได้ความรู้จากคุณครูหนึ่งฤทัยไป เยอะพอสมควรนะคะ วันนี้คุณครูคิดว่าคุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ